สวัสดีครับ ผมนายธนกรศิริ อ้าวอรุณสวัสดิ์เจ็ดโมงเช้านะครับผม อ๋อผมแว่นผมอยู่นี่นี่เองใส่แว่นก่อน อ๋อแต่งตัวนะครับไปโรงเรียน อาบน้ำสองนาที นี่พี่หยิบกระเป๋าแล้วกำลังจะไปโรงเรียนแล้วนะครับ ปกติผมก็เดินไปโรงเรียนทุกวันอยู่นะครับ ฝึกก้าวขาทุกวัน เข้าโรงเรียนมาแล้วนะครับครั้งแรกที่ผมจะทำเลยคือ ทำเขตพื้นที่เก็บขยะครับ นี่เก็บขยะ ต่อด้วยครับถุงเล เก็บหมดแล้วครับขยะ แล้วก็เอาไปขยะไปทิ้งครับ นี่แอคไปหน่อย นี่เรียนคาบแรกครับ
ท่านนักเรียนครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับ
กับครูเหนือนะครับ
ปรัชญาชีวิตพื้นฐานของการเป็นมนุษย์
เขาสอนได้ดีมากเลยครับผมโอ้โหฉลาดขึ้นมาสิบเท่าเลย
อย่างแท้จริงบนโลกใบนี้นะครับ นักเรียน ใช่ครับน้อง
นี่ตอนพักเที่ยงนะครับ กินข้าวกับเพื่อนเหนือนะครับ
เออนั่นแหละ เออคุยกับเพื่อนไง คนมันก็อย่างเงี้ยแหละ
ปกติผมก็กินข้าวทุกวันอยู่แล้วนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละตรงนู้นอ่ะ
นี่ ผมก็กินข้าวกับเพื่อนด้วยนะครับ
โอ้ย
แกะขนมมากิน ข้าวผมไม่กินหรอกครับกินแต่ขนม
อืม อุ้ยชิบหาย
เออ
นี่ครับโอ้เพื่อนแย่งผมกิน ผมจะอิ่มไหมครับ เนี่ย
x y กำลังสอง e b d บวก
เรียนครับช่วงบ่ายนะครับผม
เรียกอะไรไปเนี่ย
แอบผมจะเอาแอบขนมมากินทุกวันนะครับผมตอนช่วงบ่าย แล้วแอบครูกิน ครูเห็น ทำไงดี ครูเห็น เฮ้ย ครูจะบ่นผมเนี่ย ตัวแล้วต้องรีบกินแล้ว
เนี่ยเฮ้ยมันกินหลังห้องอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยครูบ่นโอ้โหโอ้โหครูแย่งผมกินแล้วเนี่ย โอ้โหเฮ้ย โอ้โห หัวเสียเลยหัวเสียเลยครูแย่งกิน โอ้กลับบ้านแล้ว กลับบ้านนอนดีกว่าวันนี้วันว่างๆ เดินกลับบ้านดีกว่า แล้วก็นอนแล้วนะครับ วันว่างๆของ นครสิริหนึ่งวันนะครับผม